วันนี้เจ้านายต้องห้ามพูดคำหยาบค่ะ
เธอเคยทำอย่างนี้เราไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่าพูดคำหยาบจะถูกลงโทษด้วยการ
กินเป๊ปซี่ โอ้ยยากจัง
ยากชิบหาย
ยากนะ
งงไปหมดแล้วตอนเนี้ย อ่ะกูเอาละ
อ่ะ
โอ้ย ซิมบับเว
กูไม่เห็น
กู
อย่าฟ้องนี่ขอเพิ่มหน่อยว่าพี่อยู่นะ
ขอต้อนรับนายทั้งสามท่านเข้าสู่เอานายมาแกง วันนี้นะคะเราจะให้นายทั้งสามท่านนะคะเล่นเกมไพ่เรียกชื่อค่ะ วันนี้เจ้านายต้องห้ามพูดคำหยาบค่ะ
เธอเคยทำอย่างนี้เราไม่ได้นะ
ถ้าเกิดว่าพูดคำหยาบจะถูกลงโทษด้วยการ
กินเป๊ปซี่
กติกาเกมไพ่เรียกชื่อ ทุกคนจะเปิดไพ่กองกลางหนึ่งใบไว้บนหน้าตักของตนเอง หลังจากนั้นวนกันเปิดไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่คนเปิดมามีดอกเหมือนกับใบบนหน้าตักของคนอื่น เมื่อนั้นให้ทั้งสองคนที่มีไพ่ซ้ำกัน เรียกชื่อของเพื่อน ใครเรียกถูกก่อนชนะ และจะได้ไพ่ทั้งกองของเพื่อนไป เมื่อไพ่หมดสำรับ ใครมีไพ่เยอะสุดเป็นผู้ชนะ
กติกาของก็คือว่าทั้งสามท่านเนี่ยจะต้องมีชื่อใหม่
มีชื่อใหม่
เช่นอิซาเบลล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ง่ายไป
ง่ายไปอีกเหรอ
แต่ละคนจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อประเทศค่ะ
ฉันจะชื่อว่า
อาเซอร์ไบจาน
อาเซอร์ไบจานเหรอ อ่ะกูเอาละ
อาเซอร์
อาเซอร์
ลุยไปอาเซอร์
โอ้ย
พี่จอยชื่ออะไรคะ
ปาปัวกินี
ปาปัวนิวกินี
นิวกินีเออ
ซิมบับเวดีกว่า
ซิมบ้า
อาเซอร์
ฮ่า
พี่เต้ชื่อซิมบับเว พี่จอยปาปัวนิวกินี พี่เจินอาเซอร์ไบจาน
โอ้ยยากจัง
ยากชิบหาย
ยากนะ
งงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เมื่อกี้ ตอนพูดอะเห็นน้องๆที่รักเงียบก็เลยดีใจว่าไม่มีคนได้ยิน คุณโบดันได้ยิน
คุณปาปัวนิวกินีค่ะ ซิมบับเวค่ะ ชื่อเต็มไม่ต้องจำหรอกเนาะ
พี่เต้ได้ดอกจิกโพดำ พี่เจินได้หัวใจ
พี่ตายเล่นก่อน
ได้ค่ะท่าน ปาปัวนิวกินี
เอามา
ฉันเปิดไพ่ใหม่
ใช่ใช่
เป็นดอก
อ๋ออันเดียวกับพี่เต้
อ๋อดอกเดียวกันน่ะ
โอ้โห
ซิมบับเว
อะไรวะ
อ๋อของตัวเองเก็บ
เก็บไปเก็บ ซิมบับเว
กูไม่เห็น
กู
อย่าฟ้องนี่ขอเพิ่มหน่อยว่าพี่อยู่นะ
โพแดงพี่จอยเป็นดอกจิกแล้วก็พี่เจินเป็นโพแดงค่ะ
โบแดง 1 2 3 1 2 3
เฮ้ย
มาเลยพี่กินมาเลย
1 2 3
ปาปัวนิวกินี
ทันเล่นอ่ะกำลังโฟกัสใบนี้อยู่ว่าใบนี้ทำอะไรอยู่นะ
โอนไปไม่ต้องเก็บละ
โอนเลยไม่ทันเล่น
โอนไป
กำลังเก็บไพ่เลยอู้
ตาพี่จอยครับ
รอดเอาอย่างเมื่อกี้ก็รอดอีกรอบหนึ่งอะงงใบเนี้ย
โอ้โหช่อง
1 2 3
ซิมบับเว
เอ๊ะ
พี่เจคุณไม่พอค่ะ
พี่บอกอะไร Cheers หูคุณไม่ดีหรือเปล่า
อยากกินก็บอก
เปิดไพ่ค่ะตอนนี้ทุกคนไพ่หน้าตักเป็นอะไรคะ
1 2 3
ใครนะเธออะ
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัส
เอ้ยซิมบับเว
โดนไป2 ดอก
ปริมาณมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ซิมบับเวโดนสองเด้งเลย
อ่ะซิมบับเวเปิดอันใหม่
เอาเวอร์ ชื่ออะไรนะ
คนบ้าอะไรชื่อซิมบับเว
แหม
และ
ชื่อเราอ่ะปาปัวนิวกินี
ปาโป
1 2 3
ปาโปนิกินีปาโปนิกินี
อะไร
อะไร
อันนี้ปรับแพ้
เฮ้ยกูไม่ได้เปิดเออใช่
อีกหนึ่งแก้ว เออเริ่มหนุกละ กินไปเราให้ซิมบับเวนะ
เมาโค้กแหละว่า
อ่ะอีกรอบนึง
ทำไมอ่ะอ๋อพี่พูดเหรอ อันนี้ใหม่ๆของผมครับ
ใครแพ้ชนะไม่มีผลอยากให้เกมนี้จบอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
1 2 3โอ้โหกระดึกตักตึกตัก
เอ๊ะ เนี่ยแหละ
ถ้าเป็นจังหวะเงียบ
อันเนี้ยแหละ
หนึ่ง สอง สาม
ปาปัวนิวกินีปาปัวนิวกินี
ซิมบับเว ซิมบับเว ให้ซิมบับอันใหม่
อาเซอร์ไบจาน เปลี่ยนดอกแล้ว
ใช่เปลี่ยนได้เปลี่ยนแล้ว อ้าวดอกเดิม
พี่เต้ดอกจิกพี่จอยข้าวหลามตัดพี่เจินโพแดงค่ะ
งงไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเปิดกันนะ
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย อาเซอร์ไบจาน
ไป
อันไหนอะ มีคนตรงกันเหรออีกแล้ว
ใช่ดอกจิก
ซิมบับเวกับอาเซอร์ไบจานดอกตรงกัน
อาเซอร์ไบจาน
ตอนเนี้ยตั้งแต่เล่นมาจนจบอะยังจำชื่อตัวเองไม่ได้เลยเพราะแล้วคุณอาเซอร์ใครนะ
ดอกตรงกันตลอด
ชื่ออะไรนะซิมบับเวปาปัวนิวกินีซิมบับเวกับปาปัวนิวกินี หนึ่ง สอง สาม
อาเซอร์ไบจาน
เอาไปสองจานไป
ไม่เหมือนตอนนี้ไม่เหมือน
อันนี้คนละดอก
โอเคคุณเต้ใบสุดท้ายเป็นของคุณ
รุ่นมา
เอ๊
หนึ่ง สอง สาม
เอ๊
โอ้ยจบเกมได้ดีจบเกมได้ดี มา
อ่ะลวกไพ่นั้นน้ำหน่อยค่ะ
โห ไพ่คุณเยอะนะคุณปาปัวนิวกินี สี่
สี่
ห้า
ห้า
ไม่ปล่อยไพ่ไงโอ้โหอย่างเงี้ย ซิมบับเว
คุณไม่รู้จักข้อเสียงเก่าเจ๊ง
เต้ เดี๋ยวเก่าเจ้งอ่ะเป็นคำหยาบนะ
เอ้ย
ชื่อเขาอ่ะเก่าจิ้ง ขอคารวะหนึ่งจอก
อ่ะคุณเจนคุณจอย
7
7
แบ่งผมหน่อยดิ
8
9
9 10
10 11
หมดแล้ว เอ
โอ้ย
้
เอ้ยไป
ยเฮ้ยขิง มีคนขิงมีคนขิง
โอ้ โอ้
อย่าชวนคุย
โอ้
และผู้ชนะในเทปนี้นะคะก็คือนายจอย
ขอแสดงความยินดีกับคุณปาปัวนิวกินีด้วยครับ
ขอบคุณมากครับไม่โค
และผู้ที่แพ้นะคะจะต้องกินโค้กหนึ่งแก้วก็คือผู้ที่แพ้2คนสุดท้ายค่ะ
กิน
หมดแก้วหมดแก้ว
ยังไม่กลืนด้วยนะ อย่าพ่นอย่างเดียว
ฝากคลิปหน่อยค่ะ
ในส่วนของอาเซอร์ไบจานต้องขอฝากรายการด้วยนะคะ ขอทุกคนติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จบยัง จบยัง จบยัง
จบยัง
จบยัง
โอ้ย ไอ้กูทำอะไรเนี่ย
ไอ้แค่กูพูดคำว่ากูเนี่ยนะ
และกูกับมึงอ่ะกูพูดทั้งชีวิต
ก็พูดตลอด
วันนี้ก็ต้องกระผมนะข้าพเจ้าเธอฉันส้นตีน ใครคิดโค้กวะเนี่ยส้นตีนจริงๆ ขนาดกูกินนิดเดียวเนี่ย